สวัสดีค่ะทุกคน นี่อยู่กับช่องน้องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะคะ วันนี้จะพามาดูกล้วยออกปลีกลางต้น ออกลูกออกปลี นี่นะคะ นี่คือต้นของเขา นี่เป็นกล้วยหอมทองนะคะ เขาจะออกช่วงตรงกลางพอดีเลย ที่นับได้น่าจะประมาณ 5 หวี แต่ไม่รู้ว่ามีกี่ลูก ขอให้มีโชคลาภนะคะ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ เดี๋ยววันที่ 16 วันที่ 16 กรกฎานี้ 16 กรกฎา 67 จะพามานับลูกกันว่ากี่ลูก ดูนะคะ วันที่ 16 คือวันอังคาร วันนี้วันที่ 14 เดี๋ยววันที่ 16 จะพามานับลูกอีกทีหนึ่ง ติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ